ได้เจอกับตัวเองนี่คันคนอื่นเว้าก็สิบ่เชื่อ
เออ
โอ้ยแล่นจากลงมาคันมันเก็ดเก็ดขามนี่บ่สิ
เออ ขัวปุ๊บๆๆบ่ติอืม
ไอ้คูกระจุยเออ ไปเบิ่งแต่ต้นบ่มี
อืม
ปู่บ่อยากให้เราบ่ แต่เบิ่งอย่างจริงดินี่
อืม
เอาขออนุญาตปู่เนาะ
อืม
นะคันเห็นก็เห็นมื้อนี้คันบ่เห็นมื้อนี้ก็แล้วเลย
อืม
เพิ่นว่าสิลงไปพื้นบาดาลเพิ่นว่าจั่งซี้พาเพิ่น
อืม
อืม
ว่า
ดี เอฟ ซี เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะเมื่อนี้ก็จะมาฟังคุณแม่เจ้าของที่เนาะค่ะเพิ่นจะเว้าประวัติความเป็นมาแห่งผืนแผ่นดินแห่งนี้เนาะค่ะแล้วก็ประวัติต้นมะขามเนาะค่ะเรื่องราวสิไปจังใดมาจังใดเนาะค่ะจึงค่อยสิได้มาตั้งศาลในมื้อนี้เนาะค่ะก็มาฟังไปพร้อมกันนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะเป็นกำลังใจกับทางช่องทางช่องจะนำเสนอแนวทางดีๆ ฝาก เอฟ ซี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาก่อนสื่อเด้อค่ะเด้อมาฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
ดีจังหน้าบ่
ครับ
อ้าว
นั่น
สวัสดีครับแม่ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่
ครับผมโอ้แม่บายสี
ค่างานบ่ได้เว้าเนาะ
เออแม่ใบ
นะครับเนาะ
จ้า
สีกำลังเฮ็ดใบสี
ครับผม
อ่าสีเฮ็ดใส่กับศาลกำลังติดตั้งนี่เนาะอันแม่อยาก
พอดี อืม
ฟังเรื่องประวัติอ่าความเป็นมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมอยู่กับที่แห่งนี้ที่แม่มาอยู่นี่ตั้งครั้งแรกครั้งแรกที่แม่เห็นอิหยังแปลกๆบ่ครับ
ก็เห็นอยู่คันแม่นผู้ย้านผีหลอกก็อยู่บ่ได้
โอ้ครับอืม
มานี่แตะกี้ไต่เทียนเนาะไฟบ่มี
อืม แต่แต่แต่ตะกี้นี่ที่นี่เป็นป่าอยู่บ่ครับ
บ้าน เป็นป่าหม้องนี้ก็แปลนอยู่ทางก็เป็นป่าอยู่จั่งซี้นะแบบที่ว่าก็มาอยู่ทุ่งอยู่ไร่นำไร่นำนานี่แหละ
โอ้ อืมครับครับ ครับครับครับ
ครับ
พาไปซื้อเศษมา
อืม
อืม
ไปซื้อเศษมาแล้วอาบน้ำที่มาอาบน้ำน้องสาเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้ครับ
หม้องนี้มีต้นขามนี่ต้นขามเป็นสองนางขึ้นนี่ก็จะปั๊มออก้
เออ โอ
บัดนี้พอดีวิทย์เขาวิทย์หัวนี่ไปแล่นควกควกควกลงจากกกขาม
โอ
โอ้
เฮ้ย้แม่นหยังวะว่าซั่น
ครับ
อืม
ยืนเบิ่งอยู่บัดนี้เสียงคึกคักอยู่เถียงนาเพิ่น
โอ้
แล่นลงไปน้ำก่อนเฮาแหม
อืม
อืมครับ
แล่นลงไปน้ำบัดนี้คือจั่งเฮาเอาขาไปแกว่งในน้ำบัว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 
ครับครับครับ
แม่นหยังวะซั่นว่าก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม เออเออ
บัดนี้ก็ลงไปพอดีลงไปฮอดไปยืนเบิ่งประสาแสงเทียนเนาะ
เออเออ
ครับ
บ้อนกุบกับกุบกับกุบกับ
โอ
คือป้ลาเนี่ย
อืม
ปาดก็เรียกว่าปลาแม่นี่คือหลายแต่ว่าก็เรียกว่าจั่งซี้
อืม ครับ
อืม
บ้านนี้ยืนเบิ่งสังเกตเป็นบริเวณเนาะเป็นมีอยู่แก่เดียวแหม
อืม เออเออเออ
คันแม่นสะดุ้งเก้าศอกสิบศอกนี่
เออ
ยกสองบาทไปหายมังกรนี่ล้น
โอ้มันหลายหลายน่ะ
เออ มันสมมันบ่อน
อืม ครับครับ
บ้านนี้ก็บ่ได้คิดว่าก็เนี่ยเพราะว่าบ่ย้านผีอยู่แล้วจังซี้นะ
ครับครับ
ครับ
ก็บ่แม่นประมาท
อืมอืม
อา
ก็คิดว่าเพิ่นไปทางเพิ่นเฮาไปทางของเฮาเนาะ
ครับครับ
ๆครับผม
บ้านนี้ลงไปอาบน้ำไอ้เจ้าผู้ผีเอาไปเสี่ยงนี่แต่กี้อยู่นำกันเนาะ
อืม โอ
ครับครั้บ
อืม
บ้านนี้ พอดี แม่นี่ก็ลงก่อนลงก่อนก็เลยมุดไปที่สาผมผมยาวดิกี่ผมตกเอว
อืมครับ
บ้านนี้ไอ้เจ้านี่โดดลงทุนเฮ้ยซั่นมา
อืม
มันหยังสิกินข้อก็เลยวาจั่งสิ
อืม
จักมันหยังรวยลายซั่นมา
อืม
กินหัวมันตายนะแม่ก็เลยวาจั่งสิ
เออ
อืม
บ้านนี้ขึ้นจากหันขึ้นจากน้ำสังเกตว่าขึ้นจากน้ำไปแก้ปากแก้ปากใส่เฮา
อืม
อืม
เฮ้ยมันหยังวะซั่นตัวก็บ่ปากก็เลยว่าจะปาก
อือฮึ
ตอนลงไปเห็นน้องน้ำเห็นปลาที่แรกโอ้ยปลาแม่มันคือหลายแต่ว่าซั่นเอาจะปากปลาตีเคียงมันสิเข้าไข่ไว้เด้ตัวว่า
อืม อืม
แต่บ่แต่รู้อยู่
อืม
จันเขาแล่นหนีจากเจ้าของ
โอ้
อืม
บ่เห็นหง
โอ้
<laughs>
ก็หมายน่ะ
เออ
บ้านนี้ลงไปอาบน้ำอาบแล้วเฮ้ยบ่อาบแม่นดอกสั่นมา
เออ
ไอ้เจ้าไปน้ำก็ได้บ่อาบแม่นดอกสั่นมา
อืม อืม
จักมันหยังบ่อนจุบจับจุบจับอยู่กับบ่อนอีหลี
เออ
อืม
โอ้ยบ่อนนี่บ่อนใหญ่พวกกันมันปลานี่หลายคือบ้านล่ะ
อืม ครับ
บ้านนี้พอดีก็อาบน้ำไป แม่นหยังวะสั่นบ้านขึ้นจากน้ำนี่บ้านนี่อันเสียงอะนะ
เออ
ขึ้นจากน้ำไปอยู่ฝั่งอยู่ทางนี่ล่ะจักอยู่หม้องใด
ครับ
อืมอือๆ
บ่เห็นหุง
อืม
อืม
ได้ยินแต่เสียง
อืม
ข้างใส่ข้างใส่ก็คือเสียงคนแต่ว่าบ่แม่น
อืม
ครับ
เป็นเสียงจั่งใดแม่
ข้างน่ะเสียงข้างเนาะข้างใส่
อืม
มันหยังว่าคือไปข้างซั่นบ้านนี้ก็จะนั่นก็เลยว่าโอ้ยสันว่าข้างที่กูจังมีปืนเก็บเด้กูสิตอกไปนี่สันแห้งข้างแห้งขึ้นแต่ละบัน
เออ
แห้งขึ้นบันเขาลุกขึ้นมาอาบน้ำบ่ล่ะก็เตรียมตัวสิแล่นหนี
เออ <laughs>
มามาทางนี้ดิกูน่ะไปพุ่น
เออ
โค้งเขาพุ่น
เออ
มื้อนั้นบ่ได้กินข้าวแลง
อืม
พอดีไปมีงานบวช
เออ
เข้าไปในบ้านเขาบ่มาบ่ล่ะ
อืม
เจ้าของก็บ่เห็นหุงก็นั่นล่ะก็ผิดสังเกต
อืม
เออ
อืม
มีเท่านั้นล่ะแต่ว่ามีอีหลี
เออครับ
ครับครับ
ๆ ๆ
บ้านนี้อันนึงคือคักลงจากเถียงนาแต่กินเป็นเถียงนาเขาจะปลูกเพียงนี้เนาะ
อืม
โอ
ครับ
้
บ้านนี้คือคักโลดคือจังข้อเฮาสิแล่นลงน้ำนี่
อ
อืม
มันหยังมามาอยู่นี่ซั่นว่าบ้านนี้พอดีย่างเข้าวิดหัวเข้าไปน้ำแก่น้องสาน่ะคือ
ืม
ครับ
จังเฮาเอาขาไปล้างแกงเนี่ย
ครับ
อืม
จุ่มจ้ำจุ่มจ้ำอยู่ก็ในใจนี่ก็คิดว่าเออของเจอแล้วก็เลยคิดวาจั่งสิดอก
อืม
โอ
โอ้้ต้นไม้ต้นนี้ก็สองร้อยกว่าปีได้แล้วเนี่ย
เออต้นนี้สิคู่กันนี่
ครับคู่กันเขา
อืม
ต้นคู่กัน
เรียกว่าต้นสองนางเปล่ะครับแม่
เออมันเป็นสองนางอันล่ะก็เห็นกาดข้างอันล่ะก็เห็นข้างใจเท่านั้นล่ะ
อืม
โอ
อืม
พอคุณข้างข้างเสียงตอน
้
คนหัวลุก
แรกคือว่าคือเสียงคน
ครับ
อืม
แต่ว่าบ่แม่น
ที่ ครับผม
เออ
ผิด
ว่าในในใจนี่คิดว่าถือผีหลอก
ร้อยเต็มร้อย
อื
เออ
ม
แต่ว่าบ่แม่ว่าเป็นคนย้านซื่อ
อันเป็นผู้จังหนึ่งคือสิแล่นเนาะ
ครับ
ๆเอ้ยป้าฉีก
อืม เราก็เอาทางอื่นเนาะแม่เนาะ
ทำบายสี
อืม
ครับอืมแล้วตัวที่มักนี่มักตัวไหนแม่ช่วงเนี่ย
หมดแล้วบ่นี่
ครับผมงวดที่จะมานี่ไหมแม่
มักห้าศูนย์
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าศูนย์
ห้าหนึ่งห้าศูนย์ แม่นแต่ว่ามักเดะนี่
อืม ฝันบ่แม่
บ่
บ่ฝัน
เออ
แต่มัก
อืมแต่
เพราะว่าไอ้พอมาเฮ็ดมื้อเช้านี้บ่เข้ากันเปรียบ้บุ้ยมักจ้าวๆเลยนะ
โอ ครับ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 อืม
ว่า อืมเพื่อนโดนจิตโดนใจบ่แม่
ตัวหกศูนย์ตัวนี้ ก็บ่รู้คือกัน
ว่า
อืม
แม่ก็บ่รู้คือกันแต่แม่มักว่าสิเล่นเล่นตัวนี้ล่ะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ห้าหนึ่งห้าศูนย์
เออห้าหนึ่งห้าศูนย์
ครับอืม
ตัวตัวมักเนาะครับตัวมักของของแม่เพิ่นเด้อครับเด้อเพิ่นก็เฮ็ดบายศรีเฮ็ดหยังอยู่นี่
เออ
ครับ
นะครับเนาะเออบูรณะอ่าว่าเพิ่นก็จังว่าบูรณะ
อืม
ซึ่งเพิ่นก็
กับ เอ่อถือพื้นพื้นที่นะครับเนาะอืมเฮ็ดกับภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นครับ
อืม แม่นเจ้าของที่
ก็ได้เล่าสิ่งแปลกๆที่ท่านได้
อืม
เออ
เจอมานะ
ครับ
เออได้เห็นได้เจอกับตัวเองนี่คันคนอื่นเว้าก็สิบ่เชื่อ
ครับผม
อืมอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเจอกับตัวเองครับเพิ่นบ่เป็นคนย้านอยู่แล้วเนาะครับมัน
ก็คือ
อา
ก็เลยเฉยๆอยู่
วิ่ง <laughs> วิ่งลงจากต้นขามลงมานะครับ
อืม ครับ
โอ๊ยแล่นจ๊ากลงมาคันมันเก็ดเก็ดขามนี่บ่สิ
เออขัวพูบๆๆว่าติอืม
ไอ้คูกระจุยเออ ไปเบิ่งแต่ต้นบ่มี
อืมครับ
บัดนี้คึกคักลงจากเถียงนาเพิ่นแหม
เออ
แล่นลงแก่น้ำหนองสา
อืม
คือจั่งเราลงไปล้างขาแกงตีนบัวๆๆๆคือจั่งเรามาแต่อิหยัง้หากินจั่งซี้นะ
โอ ครับๆๆ
โอ้โห
บัดนี้เพิ่นสิไปใกล้ๆปลาบ่อนบ่
อืม
บัดนี้ไอ้เจ้านี่ล่ะผีเสียงเฮ้ยแม่นหยังซั่นว่าแม่นหยังคือบ่อนหลายแท้วะบัดนี้แม่ก็เลยว่าปลาซั่นว่าปลาตีเขียงมันสิเข้าไข่
อืม อืม
ตั้งที่แท้ฮู้แล้วนี่
รู้อยู่ย้านเขาแล่นหนีจาก
อ๋อครับ
อ
เพิ่งบ่เห็นหงดิ
ืม
อา
แม่ว่าอันเจอแน่ใช่ไหมครับ
เจอแน่เต็มร้อยเลย
อืมเออ
คันบ่ฮู้ย้านเขาเรียนหนี้ดิ
ที่ว่า
ก็เลยไม่กล้าบอกเขา
เออ บ่
โอ้
อืม
เดี๋ยวได้วิ่ง
โอ๊ยร้อยทั้งร้อยเต็มเป๊ะเลย
คนที่ว่าผีเสียงนี่คือ
อืม
เอออัน
เพิ่นมาถือเลขแม่นบ่ค่ะ
เออสิมาถูกเลขแต่กี้ก็อยู่นำกัน
อันอันอันได้ยินว่าอันผีเสี่ยงนี่คือคนผีเสี่ยงคนบ่แม่
เพิ่นคือได้เสี่ยง
ผีเสียงคนละ
ผีเสียงคน
อ้าวเพิ่นอยู่อยู่ไสล่ะ
สองมื้อสองคืน ก็อยู่นำกันนี่ล่ะมาอยู่นำกันที่มาเอากันเป็นผัวเป็นเมียว่าซั่นเถาะไป
โอ้อะ โอ
โอ้้
ก็มากินเหล้าแหน่
อืมๆๆๆ
มากินเหล้าก็ไปนำบ้านบ่ล่ะข้อยก็อยู่นี่ข้อยก็อยู่มันดึกปานใดก็ช่างเด้ข้อย
อืม อืม อืมๆ ครับๆอา
ข้อยอยู่ได้กันเถาะไปข้อยบ่ย้าน
อืมอืม
บัดนี้มาแต่กี้ก็เถียงนาอยู่นี่แม่นบ่
เออๆครับ
ประสาคนเมาเนาะน้อยหัวลงก็ดีกะปั๊บปั๊บหม้องนอนแม่นบ่
เออ
ปู่เอ้ยให้ผู้ข้าถูกเลขเด้อแม่นบ่ล่ะ
เออ
ขอโชคขอลาภแหน่ให้ถูกสามตัวสองตัวสิบ่ไปแม่นบ่ล่ะ
ๆเออ
เราบ่รู้จักนำ
ครับ
เอาไปมาก็ถูกอีหลีตั่วบัด
อืม
ถูกก็สิว่าในประมาณว่าถูกแล้วก็สิหาข้าวหาน้ำให้กินแม่นบ่
ครับๆ
ถูกแล้วก็สิลืมซั้นตั่วเพิ่น
อืม
ฮ้วยสองคืนสามมื้อแหละ
เออ
เทียบ
เสี่ยงอยู่ไสล่ะแม่
เสียงดวงอ่ะบางต้นเปียเห็นต้นเปียใหญ่บ่นี่
โอ้
ดวงหั่น
โอ
สมัยก่อนเป็นเขตของแม่หมดใช่ไหมฮะ
้ โอ้พุ่นน่ะ
เออบ่
อยู่อยู่ใกล้ๆโกก
อืม
มันเขตทางนอก
บักขามเนี่ย
อืมอืม
อืม
บ่พุ่นพุ่นพุ่นอยู่ทางนอกพุ่นกกเปีย
อืม เอออยู่อยู่ต้นเปื่อย
ครับครับ
อ๋อค่ะ
ต้นพุ่นอืม
เออ
ครับ
ตรงข้ามไปเนาะ
อืม
บัดนี้ประมาณตีสาม
อืม
ได้ยินอยู่ได้ยินเสียงลุกว่าสิไปทำธุระส่วนตัวเนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่าศูนย์ที่แล้วเพราะมันกินเหล้า
อืมอืมอืม
บัดนี้ไปเราก็บ่มาตัวมัน
อืม
แจ้งเราก็บ่มาเฮ็ดจังไดก็บ่มา
อืม อืม
ไปหาเบิดนี่เรามึง
ครับ
ว่ามันเมาเหล้ามันไปนอนหมูบตายอยู่นำมื้อนี้คิดว่าจังซี่นะ
เออเออ เออ เออ
ว่าหมายว่าไปเราก็บ่เห็นเห็นบ้านนี่ก็หาเบิดมื้อ
อืม เออเออ อืม ครับ
มื้อนั้นก็ได้หาบ่เห็น
อืม
บ้านนี้ก็เลยเฮียหลังนั่นเจ้าหาหยังเจ้าหาไอ้เทบ่ซั่น
เออ
เออซั่นว่าเห็นเราไปบ่ซั่นเขาก็เลยว่าเดี๋ยวเราไปมานี้ก็สิพาเขาไปหาปู่หั่นบ่ล่ะ
อืม
แต่กี้ปู่อยู่วัดเพิ่นเป็นอันเป็นผู้ดูดอกเบิ่งดอกไม้ดอกหยังสินะ
ครับ ครับ
บ้านก็เลยไป อันดอกไม้น่ะเก็บเขาเอาจักคู่เอาคู่เดียวก็ได้ซั่น
อืม
บ้านนี้ดอกอันยังล่ะดอกเขาก็เอาลืม
ดอกพุด
เออพอดีเอาไปใส่จานเก็บไป
อืม
ไปวางปั๊บหันข้างไปลิ้นแม่ดอกไม้ไหม
เออ
อืม
ปู่ว่าจับดีๆจำเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีแล้วปู่มันบ่เข้าก็เลยวาจั่งสิ
เออ
เออกันคือเก่าจังซี่ล่ะกันว่า
เออ
แม่นหยังล่ะซั่นว่าไปเฮ็ดผิดหยังเขาไว้เด้ปู่เพิ่นว่าเนาะ
เออ เออ
<coughs> ผิดหยังเนาะบาดคือบ่ได้เฮ็ดจักเที่ยจำบ่ได้เนาะแต่ของบ่ได้เฮ็ด
อืม อืม
บ่แม่นดินี่เพิ่นว่าสิหาข้าวให้เขากินแม่นบ่ซั่น
อืม
บาดนี้ก็สังเกตเอ้าคือบ่ได้ว่าจักเที่ย
อืม
บาดนี้ทางนี้พาไปบ่นายเทบ่ได้เว้าไว้เราได้บนบานอิหยังบ่ซั่นเจ้ารับไปโลดว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม อืม
เอารับก็รับก็เลยวาจั่งซี้บาดนี้บนเขาไว้ตัวเนี่ยซั่นว่า
อืม
ว่าถึกเลขแล้วสิหาเขาเขากินแม่นบ่ซั่นว่า
เออ
แม่ตัวก็รู้จักปูซั่นบาดอีนี่ก็ว่าเจ้าก็เออไปโลดรับไปโลดง่ายๆซั่นผู้ไปแต่มื้อเช้ามันตายแล้วบ่ซั่น
<laughs>
บ้านนี้ก็ยอมก็รับยังไงสิหาเขาเขากินบ่ซั่นว่าเอาก็สิหาอยู่แล้วปู่ซั่น
เออ เออ
บ้านนี้เพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอกปล่อยไปซะเกินมื้อนี้ซั่น
เออเออ
มื้อหนึงน่ะแม่ปู่ก็เลยวาจั่งซี้
เออ
โอ้ยข้อยกินน้ำ ก็แห้งมันยาวบ้านนี้ได้คืนหนึงแล้วบ่
อืม
คืนที่สองมาเขาอยู่นอนอยู่หน้ามาหาเขามาให้
อืม
ก็ว่าเอากันอยากกินข้าวก็มากินที่นี่เด้อห่วยปู่บ่อยากให้เราบ่ <coughs> บ่ยังจริงดินี่
อืม
เอาขออนุญาตปูเนาะ
อืม
บ้านก็บ่เห็น
เกิดเหตุการณ์อะไรแปลกๆแล้วครับ
เทียนบ่มีเห็นบ่ล่ะไปขอเทียนเพิ่นนั่นน่ะมาใส่เขาจะว่าคันผู้นี้ดูให้แล้วไปหาผู้ในบ้านเพิ่นว่าบ่ล่ะ
ครับ อืมอืม
แล้วว่าตากแดดเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าบ่ฮ้อนบ่ฮ้อนล่ะถ้าจมบ่ฮ้อนอยู่ซั่นบ้านนี้ เขาเรียกว่าอดเอาจักหน่อยก็เย็นดอกว่าซั่น
อืม
บ้านนี้ความเพิ่นว่าเนาะ
อืม
เพิ่นว่าเขาเฮ็ดห้องให้กั้งมันสิมืดเขามืดเขาคือเฮาอยู่ห้องใหม่ล่ะซั่นความเพิ่นว่าเฮาบ่เห็นเนาะ
อืมอืม อืม
อืม
บ้านนี้ก็ เว้าไปเว้ามาบ่อยู่ไกลคนอยู่แต่เป็นตกเตียงหน้าอยู่ข้างเตาถ่านบ่ได้เผาถ่านจักเที่ยจักสิไปหาไสบ้าน
อืม อืม
มาจังได๋ก็มาอ้อมแต่เถียงนาเจ้าของหานี่ก็ต้องไปนี่ล่ะรอแถวนี้
อืม
ไปท่องเรียนหาทางนี้ก็บ่พ้อหาทางนี้บ่พ้อเบิดปัญญาว่าผู้น่ะค่ะเราก็ว่าข้อยสิเปรียบเทียบให้ฟังเด้อเราว่าคันไปแต่ไม่ออกนี่ไปฮอดอำเภอทงฝนเราว่า
อืม อืม
คันแม่นไปทางนี้ไปฮอดกุมภาวาเพิ่นว่า
อืม อืม
คันไปทางนี้ไปฮอดพิบูลรักษ์
อืม
แต่ว่าแต่เป็นตกบ่ไปเพิ่นว่าจั่งซี้พาเพิ่นนี่ว่าบ้านคือบ่ออกน้ำมืดตึ๊บจักสิจั่งใดไปหาไสบ้านจนปัญญากลับขึ้นมาก็ไปวันละคืนหนึ่งสิเห็นมาก็บ่มา
อืมอืม อืม
พอดีได้สองคืนแล้วบ่
ครับ
สิจ้างเขามื้อที่สามบ้านนี้ซุ่มพี่น้องก็เจ้าก็เสียค่ารถให้กันไปหาเซาว่ากูเอารถใจสิไปหามาเจียยางไป
<laughs> เออ ๆ
บ้านนี้ไปเขาเจ้าขึ้นมาว่าบ่พอดอกบ่มีเขาเจ้าบ่เคยเห็นคนย่างแปลกๆนั่น
อืม
เพราะว่าเสียมันเอาเสียผาดบ้านบ่แต่งเก่งขาสั่น
เออๆ ครับ
อันนี้บ่เห็นมื้อนั้นก็มื้อที่สามไปกินมาประมาณห้าโมงเช้า
อืม
ป่านนี้ก็เลยแวะไปหาเพิ่นเห็นละไปซั่นบ่ทันเห็นแล้วปู่ซั่นสิมาหาปู่อีกเดี๋ยวนี้ซั่นไปเก็บดอกไม้มาซั่นเพิ่นว่าก็ไปเก็บดอกไม้ก่อเก่านั่นล่ะ
อืม อืม อืม
บ้านนี้ดอกไม้ไหมเฮี้ยงกันลองซอง
เออ
ที่เก็บไปไหมแปลกคือดิ
เออ เออ
บ้านนี้เพิ่นเลยว่าหำหำซั่นว่าลูกไม่หำซั่นมึงอยู่ยังโดนแท้แดดร้อนว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
แกล้งว่าโลดซั่นว่า
เออ
แกล้งว่าก็อยู่บนไทบ้านเขาเจ้าก็ออกมาหาบ้านนี้บักนึงมาให้กินเหล้าคือกันนำไปหาเห็นกันแล้วบ้านนี้โอ้ไอ้เท่ซั่นว่าเจ้าจะหลอกข่อยเด้อซั่นเจ้าไปหลายมื้อแล้วว่าซั่น
เออ
บ้านนี้ไอ้เจ้ามานี่ไอ้เจ้ามาหานี่ก็ว่าไอ้เจ้านั่นเป็นผีพอสองคืนบ่ล่ะบ่ได้กินหยัง
เออ เออ
บาดไอ้เจ้านี่ก็ว่าพากูเมียบ้านแหน่กูจะไปทางใดซั่นเจ้าย่างกูก่อนข่อยซั่นไอ้ไอ้เจ้านี่
เออ เออ
ข่อยย่านเจ้าซั่น
เออ
ย่างอ้อมกันแล้วว่าวนไอ้เจ้าอยู่ไปเห็นอยู่ในป่าสองคืนก็ให้ไอ้เจ้านี่พระอยากพาออกมาแม่นบ่
อืม เออๆ
ไอ้เจ้านี่ก็ย่านไอ้เจ้านั้น
เออ
ย่านมันผี
<laughs>
นี่แต่ยังหัวยังวะ
เออ
บ้านนี้แกว่าเดี๋ยวมาแตะกี้เลี้ยงงัวเนาะแตะกี้บ่ทันขายหมอง
เออ อืม
งัวเจ้าของแต่ว่าเดี๋ยวมาเห็นงัวอยู่จะงัวผู้ใด
อ
เออ
บ่ดู
ืม
เออ
สรุปก็คือ
อืม
มาเจอ
เออ
อืม
อืมพระบอกให้ตื่นนี่ครับแม่
อืมพระพระบอกให้ตื่น
เพื่อนก็เลยตื่นก็คือแจ้งออกเลยใช่ไหมครับ
เออ อืมอืมอันมองหันก็ไปหาปลาแห้งแล้วดิปีนั้นน้ำท่วมเนาะปีสี่สี่เนาะ
ครับ
อืม
ครับ
สิไก่หยังน่ะ
อืม
ซ้ำกอบนั่งอยู่นี่
อืม
มันก็นั่งอยู่นี่เห็นบ่
ก็ยังไม่เห็นกันบ่แม่
เออ
บ่บักข้าวสามหน่วยอยู่นี่
โอ้
มันคือหายากแท้ซั่นว่ากูสิเตะบักข้าวอัดจักบาทซะบ่ซั่นว่า
เออ
อื ม
สิวางได้
ความสูนดิ
ครับ
เออความสูญหาโพดเนาะบัดนี้
เออ
ผู้เล่ามาพระตุลิศนั่นแหม
เออ
เล่ามากับเต่าท่านอยู่นี่แม่นบ่
เออ
บัดนี้ต้นคอยขึ้นเป็นนางขึ้นงาม
อือๆ
เราก็ไปอยู่เตาถ่านนั่นล่ะ
อืม
โอ้ อยู่ตรงเตาถ่าน
เออเราก็ว่าเท่ๆซั่นว่าเจ้าอยู่ไสลงมาทำแม่ลงมาทำแม่เดี๋ยวเฮ็ดบุญแล้ว
เออ
แต่ว่าเป็นน้องสาเขาฟันแม่นบ่
อืม ครับ
เขาฟันเขาว่าสิจูดแล้วแต่ว่าเขาเอากล้วยมาปลูก
อืม อืม
แต่ว่าก็สิมีแนวบัดบ่บ่ให้จูดอยู่ดอก
อืม
ค่อยไปสิจูดลายมือที่ก็ให้ก่อน
<laughs>
ก็มันอยู่ในไต
เด้อ ตายแล้ว
เออ
แต่ว่าคันบ่ตายก็สิฮ้อนก็สิลวกไปจังซี่ล่ะคิดว่า
ครับ
อืม อืม
เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันบ่ล่ะ
เออ ๆ
เป็นมันเป็นเนินแหน่จักหน่อย
ครับ
นั่งคุกเข่าอยู่นี่แหม
อืม
ย่าจนตาย
เออ
สามมื้อสองคืนสิว่าจั่งใด
เออ นั่งอยู่หั้นหม้องเก่าน่ะ
เออ
อ้าว แล้ว
บ่มีไผหาเห็น
เพิ่น
บ่พ้อ
อดน้ำอดข้าวเพิ่นอยู่ได้ยังไงแม่
บ่หิว
ไม่หิวเหรอ
ว่าถ้าเออ เขาเขาหาให้กินว่าซั่น
โอ้ มีคนหาให้กิน
เออ เขาหาให้กิน
ครับ
เพิ่นว่าไปหาพระเพิ่นว่าน่ะคันเห็นก็เห็นมื้อนี้คันบ่เห็นมื้อนี้ก็แล้วเลย
อื
อืม
เพิ่นว่าสิลงไปฟื้นบาดาลเพิ่นว่าจั่งซี้พระเพิ่น
ม
อืม
ว่าดินี่
อะไรนะครับ
อืม
ไปบาดาล
เออ เขาสิเอาลงไปฟื้นบาดาลคันเห็นเห็นมื้อนี้คันบ่เห็นมื้อนี้แล้วเลยจังซี้นะ
อืม
ครับ
อืม
ความพระเพิ่นว่า
โอ
อืม
เฮาก็ว่านำเพิ่น
้
อืม
ก็แสดงว่าภูมิที่นี่คือภูมิพญานาคใช่ไหมครับแม่
เออนั่นน่ะ
อืม โอ้ แสดงว่าต้นนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผม
อา
ครับ
ครับ อันนี้เป็นความเชื่อเนาะ ความเชื่อความศรัทธา
แม่ก็เชื่ออยู่แต่ว่า <clears throat> เพราะว่าแม่ก็บ่แม่นลบหลู่เพิ่นแต่ว่าก็บ่
ครับผม ครับ
อืม
บ่ย้านจั่งซี้นะ
เออ ครับ
อืม <chuckles>
บัดนี้สิเว้า อันนี้ปิดซะนี่สิเว้าสู่ฟัง
เออ
ค่ะ อันนี้คือประวัติความเป็นมาเนาะค่ะ แต่เลขคุณแม่สอบในงวดนี้เป็นพิเศษคือหาศูนย์กับหาหนึ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ค่ะค่ะ เอฟ ซี ใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังนะคะ คุณแม่เพิ่นเป็นเจ้าของที่เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยมีประวัติเรื่องเล่าให้เราฟังเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ได้เข้ามาฟังเนาะค่ะ ก็ฟังไปนำกันเนาะค่ะ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ตลอดนะคะติดตาม
อืม คนมาหาฮอดบ้านเลย
เฮ้ยมาหมดบ้านดอก
ตำนานกกบักขามนะคะตำนานพื้นดินแห่งนี้นะคะค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ
เขาก็ว่าโอ๊ย
ขอจบคลิปนี้ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
มึงอย่ามาตายแถวนี้เลยเป็นหยังมึงสิได้บ่
สวัสดีค่ะ
อืม
สองคืนสามมื้อ